เบื้องหลังพลุไฟที่สวยงาม ความสุขของการเฉลิมฉลอง กลับมีเงาดำอันตรายที่ซ่อนอยู่บนท้องถนน ถึงเวลาเปิดแฟ้มคดีสืบสวนวันปีใหม่ ว่าใครกันนะคือตัวป่วนบนท้องถนน ผู้ต้องสงสัยรายที่หนึ่ง คุณง่วง ดูตาคู่นั้นสิคะ ลืมแทบจะไม่ขึ้นแล้ว
จุดที่น่าสนใจของคดีคือคำให้การของผู้ต้องสงสัยค่ะ ปากก็บอกว่าไหวอยู่ไหวอยู่ แต่ร่างกายมันสวนทางเลยนะ สมองเริ่มสั่งการช้าลง สมองก็เริ่มสั่งการผิดพลาด นี่แหละค่ะ คือสัญญาณเตือนของภาวะหลับในอันตรายอย่างยิ่งเลย ทางแก้ของคดีนี้ง่ายนิดเดียวค่ะ ง่วงแล้วขับไม่ใช่ทางออก แต่ง่วงแล้วพักคือทางรอด การจอดงีบสั้นๆอาจทำให้เราถึงช้าไปสัก สิบห้า นาที แต่การฝืนขับต่อไปอาจทำให้เราไม่ถึงเลยก็ได้นะคะ
ผู้ต้องสงสัยรายที่สอง เล่นมือถือขณะขับรถ รายนี้ยอดฮิตติดลมบนเลยค่ะ จดจ่ออยู่แต่กับมือถือ
ลองคิดดูเล่นๆนะคะ ระหว่างตอบแชทเพื่อนกับการมองทางข้างหน้าเนี่ย อะไรสำคัญกว่ากัน แค่ สามถึงสี่ วินาทีที่เรามองจอ รถของเราอาจจะวิ่งไปไกลโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย วิธีป้องกันคดีนี้ก็ไม่ซับซ้อนเลยค่ะ แค่เก็บมือถือให้พ้นมือ เปิดโหมดห้ามรบกวน หรือถ้ามันจำเป็นจริงๆเนี่ย ก็แค่จอดรถคุยให้เรียบร้อย ปลอดภัยกว่ากันเยอะ
ผู้ต้องสงสัยรายที่สาม คือนักซิ่ง ผู้เปลี่ยนถนนสาธารณะให้กลายเป็นสนามแข่งรถส่วนตัว
คำแก้ตัวยอดฮิตคือรีบกลัวไปสาย แต่เคยคิดไหมคะว่าการขับรถเร็วเพื่อประหยัดเวลาแค่ไม่กี่นาที อาจจะต้องแลกมาด้วยการไม่ได้กลับไปเจอคนที่เรารักอีกเลยนะ ทางแก้ที่ดีที่สุดไม่ใช่การเหยียบคันเร่งให้เร็วขึ้นค่ะ แต่คือการวางแผนที่ดี เผื่อเวลาในการเดินทางสักหน่อย ไม่ต้องรีบร้อนจะได้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
ผู้ต้องสงสัยรายถัดไป แค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วค่ะ แค่ได้กลิ่นที่โชยออกมาก็เป็นหลักฐานชั้นดีแล้ว แอลกอฮอล์มักจะหลอกให้เรารู้สึกว่าเรากำลังไหว แต่ความเป็นจริงแล้วมันกำลังบั่นทอนจิตใจของเราอย่างช้าๆ
คดีนี้มีทางออกเดียวเท่านั้น ท่องไว้เลยค่ะ เมาไม่ขับ เพื่อให้การเดินทางกลับบ้านของเราเต็มไปด้วยรอยยิ้มไม่ใช่น้ำตา
ผู้ต้องสงสัยรายสุดท้าย คือตัวการที่เราชอบมองข้ามไป คือการไม่พร้อมของสภาพรถยนต์เรานั่นเอง
การตรวจสอบความพร้อมก่อนออกเดินทางตามหลัก B-Wagon B เบรก ระบบเบรก ตรวจสอบการทำงานของเบรกหน้า เบรกหลัง ระยะเบรก E Electricity ระบบไฟฟ้า ตรวจไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยว ไฟเบรก แตร และแบตเตอรี่ ต้องใช้งานได้ครบถ้วน W Water ระบบน้ำหล่อเย็น ตรวจระบบน้ำหล่อเย็นในหม้อน้ำและกระปุกพัก A Air ลมยางและกระทะล้อ ตรวจแรงดันลมยางให้เหมาะสม G Gasoline ระบบน้ำมันเชื้อเพลิง ตรวจระดับน้ำมันเชื้อเพลิงให้เพียงพอต่อการเดินทาง O Oils น้ำมันหล่อลื่นต่างๆ ตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก และน้ำมันอื่นๆ ให้อยู่ในระดับที่กำหนด ไม่มีการรั่วซึม N Noise เสียงผิดปกติ ฟังเสียงเครื่องยนต์ ช่วงล่าง และระบบต่างๆ หากมีเสียงดังหรือเสียงแปลก ควรตรวจสอบก่อนการใช้งาน อย่าลืมตรวจสอบสภาพความพร้อมของรถก่อนออกเดินทางด้วย Bewagon นะคะ
หลังจากรวบรวมพยานหลักฐานมาทั้งหมดแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเปิดโฉมหน้าตัวป่วนปีใหม่พร้อมๆกันแล้วค่ะ คำถามสุดท้ายคือ ใครคือ ห้า ตัวป่วนปีใหม่ที่เรากำลังตามหาอยู่กันแน่ และนี่คือโฉมหน้าของตัวป่วนปีใหม่ทั้ง ห้า รายค่ะ ทุกคนคือต้นเหตุของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนที่ไม่ควรทำตามอย่างยิ่งเลยค่ะ
คดีทั้งหมดก็ได้ถูกปิดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีสติในการเดินทาง อย่าทำตามผู้ต้องสงสัยทั้งห้ารายนี้นะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ